รุปแล้วการรับรายได้ 25 ดอลลาร์สามารถรับได้และเข้าบัญชีกันหรือไม่ ซึ่งเป็นคำถามยอดนิยมนะตอนนี้นะคะ เพื่อนครีเอเตอร์หลาย ๆ คนนะคะ ได้รับข้อมูลข่าวสารว่ามีเพื่อนของเรานะคะ รับ 25 ดอลลาร์และเงินเข้าธนาคารทำให้หลาย ๆ คนนะคะ ไปเปลี่ยนนะคะ จาก 100 ดอลลาร์ที่เคยรับอยู่แล้ว หรือว่าเคยคลิกไว้ว่าเราจะรับที่ 100 ดอลลาร์แล้วไปเปลี่ยนเป็น 25 ดอลลาร์พอเปลี่ยนเสร็จแล้วรู้สึกกังวลใจว่าเดือนนี้วันที่ 22 ธันวาเงินจะโอนเข้าหรือไม่ หรือว่าต่อไปในอนาคตเงินจะโอนเข้าหรือไม่ แม่ฟินิกซ์อยากจะบอกอย่างนี้นะคะ ว่าทุกคนคะเลิกด่ากันเลิกว่ากันได้แล้วนะคะสำหรับเพจไหนที่ออกมาบอกว่าเขานะคะ ได้รับ 25 ดอลลาร์เงินเข้าบัญชีนะ เขาก็มีความหวังดีออกมาบอกพี่น้องชาวเรียวพี่น้อง Facebook ของเรานี่แหละค่ะ ว่ามันสามารถรับ 25 ดอลลาร์ได้นะ เพจฉันได้รับเงินมาแล้ว บางเพจนะคะ อาจจะทำยอดไม่ถึง 100 ดอลลาร์ เขาเลยหวังดีว่าเราสามารถเลือกรับที่ 25 ดอลลาร์ได้แล้วนะคะ อย่าไปด่ากันเลยค่ะทุกคนค่ะ คนที่ออกมาทำคลิปเขาก็หวังดี แต่มันจะมีกรณีว่ามีคนนะคะไปรับ 25 ดอลลาร์เหมือนกัน แล้วเงินเขานะคะไม่โอนเข้าบัญชี ก็เลยมีการทำคลิปสวนกระแสว่าไม่ได้รับเงินนะนู่นนี่นั่น ก็เลยกลายเป็นมีคนที่ได้รับและไม่ได้รับ ส่วนคนที่กำลังจะกด 25 ดอลลาร์หรือกำลังจะกดเลือกรับ 100 ดอลลาร์ก็เลยมีความกังวลและสับสนว่าสรุปแล้วเงินมันเข้าหรือไม่เข้านะคะ แม่ฟินิกซ์ขออนุญาตอธิบายแบบนี้นะคะ กฎเกณฑ์การสร้างรายได้หรือรับรายได้ของแพลตฟอร์มนี้นะคะ ทาง Meta เขาอธิบายมาชัดเจนแล้วค่ะว่า ณตอนนี้ยังไม่มีการอัปเดต การจ่ายรายได้ 25 ดอลลาร์กับบุคคลที่อยู่นอกสหรัฐอเมริกานะคะ ก็คือณตอนนี้นะคะเกณฑ์ Meta หรือกฎนโยบายของ Meta คนที่จะได้รับ 25 ดอลลาร์ได้ เฉพาะคนที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเท่านั้น ส่วนคนอยู่นอกสหรัฐอเมริกา คุณต้องรับรายได้อยู่ที่ 100 ดอลลาร์ แล้วทำไมเพื่อนของเราอยู่ในประเทศไทยกลับเลือกรับ 25 ดอลลาร์และมีเงินเข้าล่ะคะ นี่แหละค่ะ แม่ฟินิกซ์จะให้เหตุผลแบบนี้นะคะ ทุกคนคะ user แต่ละ user ไม่เหมือนกัน การทำงานของ AI ที่ตรวจจับแต่ละ user ก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางทีนะคะอาจจะมีเหตุผลก็คือว่า AI ตรวจจับไม่เจอ คุณเลือกรับ 25 ดอลลาร์ขึ้นมา AI นะคะเขาตรวจจับไม่เจอว่าคุณไม่ได้อยู่สหรัฐ อาจจะเงินเข้าบัญชีของคุณ แต่อีก user หนึ่งนะคะ AI ตรวจจับเจอว่าไม่ได้อยู่ในประเทศสหรัฐ เงินเลยไม่เข้าอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกท่านขาดังนั้นแล้วนะคะ มันก็จะมีคนเงินเข้าและไม่เข้า ในเมื่อเราอยากรู้ว่า user ของเรานะคะเงินจะเข้าที่ 25 ดอลลาร์ไหม เราตัดสินใจเปลี่ยนมารับ 25 ดอลลาร์กันแล้วจากเป็น 100 ดอลลาร์ ก็ให้ทำใจใสๆค่ะเพื่อนๆ ในเมื่อเราอยากรู้แล้วเราก็ต้องทดสอบ user ของเราไปเลยค่ะว่าเงินเข้าไม่เข้า ถ้าสมมติว่าวันที่ 22 ธันวานี้เงินไม่เข้า เราก็แค่ทำใจแล้วไปปรับปรุงแก้ไขให้เป็น 100 ดอลลาร์เหมือนเดิม แล้วไปรอรับเงินของเดือนนี้ ไปเข้าเดือนหน้า เราก็ได้เงินก้อนไป เราก็จะได้สบายใจไปนะคะเพื่อนๆค่ะดังนั้นแล้วใครที่อยากรู้อยากทดลองอยากทดสอบ ก็ลองทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วไม่ต้องวิ่งไปหาถามเพจไหนแล้วค่ะ รอดูเลยค่ะว่าเงินจะเข้าไม่เข้า ถ้าไม่เข้าเราก็แค่เปลี่ยนแปลงและแก้ไขกลับไปรับ100 ดอลลาร์เหมือนเดิม เลิกด่ากันสักทีนะคะ สงสารคนออกมาบอกเนาะเขาอุตส่าห์หวังดี อย่าไปดูถูกดูแคลนกันนะคะ ทุกท่านมันเป็นความหวังดีของเจ้าของเพจแม่ฟินิกก็เห็นใจนะคะ สิ่งที่แม่ฟินิกออกมาพูดว่ามันมีทั้งคนเข้าไม่เข้านี่คือเรื่องจริงค่ะ และกฎเกณฑ์เขาก็บอกชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าคนที่เลือกรับได้ก็คือคนที่อยู่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะคะ แต่คนที่เข้ามาอาจจะมีการหลุดเล็ดลอดออกมาอย่างนี้ล่ะค่ะ